สวัสดีครับพ่อลูกทำกินในถิ่นไทยมื้อนี้พามาจุกุ้งเลยครับนี่กุ้งตัวใหญ่ๆเลยนี่เบิ่งติล่ะใหญ่แฮงอีหลีล้างทำความสะอาดมาผ่าหลังแช่โซดาน้ำจิ้มคนหนึ่งหนวดงามครับมื้อนี้มีผักกับก็มี
ฟังหยัง
ยอดมะระกับบักถั่วกับกระเทียมแล้วก็บักถั่วพูผักแพรวจวดหน้าบ้านสองคนกับคนหนึ่งหนวดงามครับ
ครับผม
จวดให้พี่ให้น้องเบิ่งดูกุ้งจุกุ้งจุกุ้งนี่เอาผักนี่นะม้วนใส่น้ำเบิ่งทีละกุ้งตัวใหญ่ขาวๆกุ้งเด้อครับกุ้งเด้อครับนี่
เรา กุ้งตัวเห็นเป็นหนึ่งอ่ะ
ลำแล้วครับ
โอ้ยย่อยๆเลย
จุกุ้งจุกุ้ง
ยวดเลย
เป็นจังไดผักครับผักใส่มะระ
แบบว่าละ
มะระมีแต่ยอดครับมื้อนี้
ผมติ้วครับ
ขมติ้วเข้ากันปานหยังกับของหวานๆจุกุ้งสดๆเนี่ยมันหวานเป็นตาหน่าย
ครับ
มาพี่น้องมาแซ่บมานัวนำกันครับจุกุ้งยามมื้อคืนเมนูอันนี้กุ้งตัวใหญ่แหน่จักหน่อยกุ้งยักษ์กุ้งยักษ์กับคนหนึ่งหนวดงามครับมาแซ่บมานัวนำกันเด้อพี่น้อง
มาด้วยครับผมแก่ข้าวแก่ข้าวไม่ยัง
มีน้ำปานะรองคอพร้อม
ต้อง40จ้ะ
อันนี้น้ำปานะจวด
นะผมเข้ากันปัญญังหมดนี่
โอ้ยนี่มะระมันก็สุดยอดแล้ว
ให้ใครเนี่ย
ครับผมสวัสดีครับพ่อลูกทำกินในถิ่นไทยมื้อนี้นี่เนี่ยโต๊ะพอมา
โอ้ยไม่เงียนะก็บอกออกนะเฮ็ดทุเรศ
จุมาจวด
บ่มันเฮ็ดอันนั้น
โอ้ยเสียจังหวะหมดเลยวะ
ตัวนี้ครับนี่น้ำจิ้มแซ่บๆเด็ด
ซอยจุกุ้งกับมะระ
พันลำปันผาเวทแล้วบ่ซินี่
มาครับพี่น้องคำใหญ่ๆยัดเข้าปากลมบ่ปูน สุดยอดอีหลีน้ำจิ้ม ไอ้เป็นคนไทยดิ ใส่กันบ่หนึ่ง มา พี่น้อง แซ่บกันคนละโตกับคนหนึ่งหนวดงามนี่ โอ้ มันตัวใหญ่อีหลีเลย
ขาว
เต็มปากเต็มคำมึง ขาวจูนพูน โอ้ย
ตัวละขีด
จ้ำแจ่วเบิ่งเด้อ โอ้ ยุงก็กัดบ่ยุงวะนี่ มาเด้อพี่น้อง
หวาน หวานใช่ ใช่
มึงกินบ่นี่
เอาห่อท้ายพ่อเด้อ เดี๋ยวพ่อไปกิน ไปทายน้ำกิน น้ำกินบ่แซ่บ ไม่ใช่ตายแล้ว
เธอตอบบ่
นี่ตอบ นี่ตาด้วย
โอ้ คำใหญ่อีหลีว่ะ เผ็ดเอาได้ป่ะนี่
โอ้ย สุดยอดเลย
คักปานหยัง เอาส่ำนี้แหละครับพี่น้อง พอหอมปากหอมคอ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ฝากช่องไว้นำแน่เด้อ พ่อลูกทำกินในถิ่นไทย ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้นำแน่ มีหยังติดปาก เบิ่งแล้วม่วนแล้วก็อย่าลืม กดไลค์ให้นำแหน่ ฝากไว้นำแหน่เด้อครับพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ